สวัสดีครับ วันนี้มีจอย PlayStation 4 นะครับ เป็น Gen 2 สีแดงนะครับ มือ 2 นะครับ สภาพ สวยๆเลยนะครับ ปุ่มลูกยาง ดีนะครับ อนาล็อกซ้ายขวา กดได้ สีแดงสวยๆนะครับ ราคา 1,300 บาทนะครับ ตรงบริเวณตรง D-pad ตรงนี้นะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีออกเป็นเหมือนเป็นดวงดวงอะไรสักอย่างนะครับ เป็นรอยดวงดวงนะครับ ต้องสังเกตดีๆนะครับ ถ้าไม่สังเกตดีๆ หรือว่าไฟไม่ส่องเนี่ย ก็จะมองไม่เห็นนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าดูแบบเนี้ย ดูแบบผิวเผินเนี่ย ก็จะมองไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าแยงขึ้นโดนไฟหน่อยอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ มันก็จะเห็นนะเป็นรอยดวงๆแค่นี้เองนะครับ ไม่มีผลต่อการเล่นนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงที่เป็นสติกเกอร์นะครับ ก็มีถลอกบ้างเล็กน้อยนะครับ น็อตครบนะครับ 4 ตัวที่เห็นนี้นะครับ ครบนะครับ น็อตเดี๋ยวผมลองเสียบกับตัว PlayStation 4 ให้ดูนะครับ ตอนนี้เราเชื่อมต่อด้วยสาย USB อยู่นะครับ ตัวที่ผมเล่นปกติจะเป็นตัวสีดำที่ติดกับเครื่องมานะครับ อันนี้ต้องทำการเชื่อมต่อใหม่นะครับ กดปุ่ม PS นะครับ แบตนะครับ แบตเต็ม 3 ขีดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอด USB ออกนะครับ นี่นะครับ อันนี้ถอด USB ออกแล้วนะครับ แบตเต็ม 3 ขีดนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองเล่นดูนะครับว่า 3 ขีดที่เต็มอยู่เนี่ย จะเล่นได้กี่ชั่วโมงนะครับ เราจะมาดูความอึดของแบตนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ด้วยเกม Resident Evil 3 Remake แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้เสียงลำโพงตัวเล็กที่จอยด้วยนะครับ ว่าเสียงออกปกติหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เริ่มเล่นที่ตอน 01:51 นะครับ แบตเตอรี่ 3 ขีดนะครับ กับ Resident Evil 3 Remake นะครับ จอยสั่นปกตินะครับ
You mind getting the subway infrastructure back online?
อันนี้เสียงจากลำโพงเล็กนะครับ
How do I do that?
Let's start by restoring power. I'll navigate you to the substation once you hit the main road.
Copy that. Let's do this fast.
ก็ ตอนนี้ก็มาถึงเนเมซิสร่างแรกแล้วนะครับ แบตก็ยังเต็ม3ขีดอยู่นะครับ ตอนนี้ 02:38 นะครับเนเมซิสร่างที่2แล้วนะครับ แบตก็ยังอยู่ที่3ขีดอยู่นะครับ ตี 3:12แล้วนะครับ ตี 4:04 แล้วนะครับ แบตเตอรี่นะครับยังอยู่ที่3ขีดนะครับ2ชั่วโมงนิดๆแล้วนะครับตอนนี้เรามาถึง เนเมซิสร่างที่3แล้วนะครับ จบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตี 4:17นะครับเราเริ่มเล่นตั้งแต่ ตี 1:51นะครับก็ประมาณ2ชั่วโมง20กว่านาทีนะครับ แบตเตอรี่นะครับ3ขีดเหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จอย PlayStation 4 สีแดง Gen 2 นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับทางหน้าเพจ Facebook นะครับ Retrofuturegame นะครับ